คือแต่งเป็นตัวเองตอนที่แต่งชุดปิกาจู ถามว่าย้อนกลับไปจะทำไหมก็ชดอ่ะก็นั่งคิดนะว่าแบบว่าเออตอนกูทำอะไรผิดวะแล้วมีเรื่องด้วยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องปิกาจูเฉยๆนะไอชุดปิกาจูเนี่ยทำชีมากเกือบขึ้นลงขึ้นศาลแล้วเนี่ย อ่ะเมามาเอ้ยอ๋อมันเมาเบียร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอาเบียร์ช้างมาถือเต้นแค่นั้นแหละเนี่ยทุกคนมันเป็นผมอย่างเงี้ย เหมือน สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนนะคะทุกคนนะคะกลับมาคลิปฮาโลวีนค่ะคือปีที่แล้วว่าจริงๆอะทำไว้ไม่รู้กี่ลุคนะเหมือนมันไม่ทันฮาโลวีนนะคะทุกคนก็เลยแบบเออไม่ต้องลงคลิปแล้วกันเพราะไงก็ลงคอนเทนต์ใน IG ไปแล้วนะฮะซึ่งปีนี้เริ่มช้าวันนี้วันที่สิบสามละลุคเนี้ยเป็นลุคง่ายๆคือเป็นการเหมือนแบบว่าแต่งล้อตัวเองเมื่อ หกปีประมาณหกปีได้ค่ะประมาณเป็นช่วงปีห้าเก้า เฮ้ย คือต้องบอกว่าเล็บการทำมันเนี้ยมันมาจากที่เคนเดลกับไคลี่หรือว่าดาราฮอลลีวูดหลายๆคนเนี่ยชอบแต่งเป็นตัวเองตอนเด็กงานโรงเรียนหรืองาน prom งานอะไรอย่างเงี้ยฮาโลวีนอ่ะมันไม่ได้ต้องแต่งผีอย่างเดียวนะฮาโลวีนมันอะไรก็ได้มันแล้วแต่เราจะคิดโจทย์ขึ้นมาซึ่งลุคแรกคือแต่งเป็นตัวเองตอนที่แต่งชุดปิกาจู ช่วงนั้นน่ะก็คือเป็นช่วงที่เลิกกับมันไปวันเดือนหนึ่งช่วงมีนาอะไรนี่แหละประมาณนั้นนะถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้จะทำอะไรอ่ะก็เลยแบบหาอะไรเล่นแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่เกมปิกาจูเออนึกออกแล้วคือมันเป็นช่วงที่เกมปิกาจูกำลังมาไอจับโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วมันมีแบบว่าเพจใน Facebook อะค่ะมันเด้งขึ้นมาขายชุดปิกาจูอะไรอย่างเงี้ยฟุกก็เลยแบบว่าสั่งมาใส่แล้วก็ถ่ายรูปกลายเป็นไวรัลโดนด่ากันทั้งประเทศเลยถามว่าย้อนกลับไปจะทำไหมก็ชดอ่ะย้อนกลับไปก็ทำนะเพราะว่าก็ยังไม่รู้ว่าตอนนี้ว่ามันไปเดือดร้อนใครอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะก็นั่งคิดนะว่าแบบว่าเออตอนกูทำอะไรผิดวะฟุกก็แค่อยากใส่สิ่งที่แบบเอออยากใส่เล่นๆขำๆอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่แบบว่าแต่งชุดปิกาจูฟูถ่ายคลิปเต้นด้วยในแอป Dubsmash อะค่ะทุกคนมันมาช่วงเออ Musical.ly พวกก่อน TikTok เลยนะมันเจ็ดปีที่แล้วอะมันมันเป็นแอปพวกเพลงแบบเพลงสามช่าเพลงแบบแดนๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเต้นกันจะมีแบบห้าวิสิบวิ Are you don't care ตาตาต อะไรเงี้ยแล้วก็บันทึกคลิปออกมาแล้วก็อัพลงเฟซอัพลงอะไรก็ว่าไปให้มันแบบว่าคนตลกคนแชร์อะไรแบบคนก็ทำกันทุกคนเพราะแต่ก่อนอะยุคเน็ตไอดอลใน Facebook อะก็คือเต้น Dubsmash กันหมดเลยนะฮะทุกคนไม่ได้รู้สึกว่าอยากดังเลยนะตอนนั้นที่ใส่ชุดปิกาจูแค่รู้สึกว่าตลกดีอะมันคือ search ฟลุ๊คกะล่อนเนี่ยก็ขึ้นปิกาจูทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปิกาจูเนี่ยมันคือตำนานที่สุดนะฮะตัวทำนายเทศกาลเนี่ยมาที่หลังนะเออไอปิกาจูเนี่ยมาก่อนเพื่อนเขาเลย สมัยนั้นก็น่าลอยกรุบอยู่นะแบบไม่ได้ลอยมากหรอกแต่ก็ลอยกรุบ หลายคนที่ติดตามฟลุ๊คแล้วทันตั้งแต่ปิกาจูอ่ะจะบอกว่าไม่เด็กแล้วนะต่อไปนะฮะเป็นลงคอนซีลเลอร์ขอให้ดูคลิปเนี้ยใครทันปิกาจูแล้วก็ได้พิมพ์ได้เมนด่าบ้างอะถามหน่อยช่วยเมนบอกหน่อยไม่โกรธนะไม่โกรธแค่อยากรู้ว่าแบบว่าเอ้ยใครทันช่วงนั้นบ้างที่แบบว่าเป็นช่วงที่แบบลงจริงๆอ่ะไม่ใช่แบบว่าผ่านมาหลายปีแล้วแบบไปย้อนดูอะไรอย่างเงี้ยงั้นเรียกไม่ทันนะนั้นเรียกแบบว่าเชยเรียกทีหลังเดี๋ยวขอย้อนนิดนึงนะคะความนิดนึงว่ามีดาราอะไรอย่างเงี้ยใช่ที่แบบว่าเพิ่งมาเริ่มดังอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแบบคนไปเจอทวิตเก่าๆไปเจอเก่าๆแล้วเหมือนเจอว่า mindset เขาความคิดเขาแบบไม่ดีหรือแบบทำไมถึงทำแบบนี้เมื่อสิบปีก่อนอะไรเงี้ยฟุกแค่รู้สึกว่าแบบทุกคนเคยผิดพลาดอ่ะเคยแบบมีเรื่องที่ไม่ดีมาก่อนเหมือนกันอ่ะเออเพราะนั้นอ่ะตอนนี้มันสิบปีแล้วอะมันควรเป็นการให้โอกาสเอาเรื่องสิบปีที่แล้วมาทำให้เขาแบบมีปัญหาโดนด่าหรืออะไรอย่างเงี้ยพูดรู้สึกว่ามันมันมันไม่ make sense เลยอ่ะแบบมันคนคนเดียวกันก็จริงแต่ว่าความคิดอะไรอย่างอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ แล้วมีเรื่องด้วยนะมันไม่ใช่แค่เรื่องปิกาจูเฉยๆนะไอชุดปิกาจูเนี่ยทำชีมากเกือบขึ้นลงขึ้นศาลแล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแบบนึงถ้าใครทันนะทุกคนจะรู้เลยว่ามันมีการแจ้งความกันเกิดขึ้นนะตอนนั้นด้วย และอย่างหนึ่งที่จะบอกเคยป่ะ เอฟ ซี ฟุกณตอนนั้นที่เป็นช่วงอายุจริงๆเลยเป็นช่วงที่แบบสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยคือเลนส์อายุ engage ที่ติดตามฟุกเยอะมากๆตอนนี้เขาคงยี่สิบละซึ่งหลายๆคนแบบพี่ฟลุ๊คหนูติดตามพี่เนี่ยหนูยังเรียนมสองอ่ะมหนึ่งมสองอะไรอย่างเงี้ยแบบตอนตอนเนี้ยก็ยังเห็นพี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ฟลุ๊คว่าฟลุ๊คภูมิใจนะแบบคือมันไม่ใช่เพราะตัวเราอย่างเดียวหรอกมันก็คือเพราะทุกคนด้วยทำให้แบบฟลุ๊คยังยืนหยัดอยู่ในการทำงานในโซเชียลอยู่ดียังเงี้ยมีชื่อเสียงมีมีอะไรให้ทุกคนได้เสพกันอยู่อะไรเงี้ยไม่ว่าจะแบบเปลี่ยนร่างเปลี่ยนเวอร์ชั่นไปในเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยก็ยังแบบเป็นชื่อเดิมอยู่ไม่ได้เปลี่ยนชื่อก็ยังเป็นฟลุ๊คกะล่อนที่ทุกคนแบบว่าเออยังรู้จักว่าแบบว่าเจ็ดแปดปีก่อนอะไรเงี้ยสิบปีได้เพราะฟลุ๊คอยู่ในวงการประมาณสิบปีทุกคนเพราะนั้นก็ต้องขอบคุณทุกคนมากนี่เป็นสิ่งที่แบบยังดีใจแล้วก็แบบขอบคุณที่แบบทุกคนจะทำให้ฟลุ๊คกะล่อนเนี่ยยังมีชื่ออยู่จนถึงทุกวันนี้ยันปัจจุบันนี้นะฮะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยแบบดีใจมากแบบคือมันก็มีคำพูดหนึ่งที่ทุกคนจะพูดตลอดก็คือว่ารีบกอบโกยนะเดี๋ยวคนดังเนี่ยมันแป๊บเดียวมันก็มันก็ไปอะไรเงี้ยดังแต่ฟลุ๊คยังอยู่อ่ะสิบปีอะทุกคนเฮ้ยมันนานนะเว้ยมาเขียนคิ้วค่ะทุกคนเขียนคิ้วเขียนคิ้วเขียนอะไร คิ้วง่ายๆไม่มีอะไรหรอกก็แต่งเป็นตัวเองในเวอร์ชันปัจจุบันนี่แหละใครที่เป็นคนคิ้วน้อยฟลุ๊คมี trick อะไรอย่างหนึ่งใช่ปะไปเจอมาว่าคนอะคิ้วหลุดบ่อยมากช่วงหางคิ้วชอบหลุดอะไรเงี้ยเพราะหน้าเขียนตอนที่หน้าเรายังไม่ลงแป้งเขียนไปก่อน เขียนเสร็จปุ๊บลงแป้งฝุ่นพอลงแป้งฝุ่นเสร็จก็เอาดินสอฝุ่นมาทับนั่นแหละไปทำให้อยู่นานขึ้นนะคะทุกคนนานขึ้นมากๆเลย คิ้วประมาณนี้ค่ะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวมาลงแป้งฝุ่นกันนะคะแป้งฝุ่นก็ใช้ได้หมดเลยฟลุ๊คใช้ของศรีจันทร์นะคะ ต่อไปตา เอางี้นะทาตาอะไรไปเรื่อยทุกคนเขาเรียกว่าไม่มีจุดหมายตอนเนี้ยเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะแต่งอะไรอ่ะก็แบบง่ายๆอ่ะน่ารักปะทุกคนว่าไงน่ารักปะ วันนี้พอจบ มาจะเล่าให้ฟังคือว่าช่วงตอนที่ฟลุ๊คเต้นปิกาจูตอนนั้นน่ะมันมีการเต้น dance match นะที่บอกว่าเต้นแบบเอาเมาไหมมามาไหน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 นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟลุ๊คอะก็รู้สึกว่าเพลงเมาไม้เนี่ยมันคือคนเมาเนาะแบบว่าขวดเบียร์อะไรสักอย่างหรือเปล่าแบบว่าถือขวดเบียร์หน่อยให้มันรู้สึกว่าเออเราเมาเพราะอะไรอยู่มาเต้นเมาเมามาเน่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 อะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบมีขวดเบียร์อ่ะเมามาเอ้ยอ๋อมันเมาเบียร์อะไรเงี้ยก็เลยเอาเบียร์ช้างมาถือเต้นแค่นั้นแหละ พอถือขวดเบียร์ใช่นั่นคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันผิดกฎหมายฟุกก็เพิ่งรู้มันมีสำนักเออเป็นแบบกลุ่มของแบบว่าเยาวชนไม่ถึงสิบแปดอะไรเงี้ยเขาเข้าไปแจ้งความว่าแบบว่าฟลุ๊คเนี่ยถือขวดเบียร์นะแล้วแบบว่า กล้องมันไม่โฟกัสถือขวดเบียร์แล้วมันแบบมันมันไม่ถูกต้องนะมันผิดนะอะไรอย่างเงี้ยฟลุ๊คก็ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะที่เขาแจ้งคือเหมือนฟลุ๊คอะไปโปรโมทไปรีวิวแอลกอฮอล์แบบอายุต่ำกว่าสิบแปดหรือต่ำกว่ายี่สิบอะไรอย่างเงี้ยโดนแจ้งความเสร็จก็เป็นข่าวดังหมดเลยฟลุ๊คก็ว่าเอ้ยกูไม่ได้รีวิวนะกูแค่มาถือแบบเป็น prop อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เราไม่รู้เรื่องกฎหมายว่าแบบว่าเออแอลกอฮอล์เนี่ยมันเอามาถือแบบถ่ายเล่นในโซเชียลไม่ได้มันสามารถแบบโดนแจ้งความได้มันผิดเลยดีว่าฟลุ๊ครู้จักกับพี่คนนึงที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่องเออดูแลเยาวชนแบบเกี่ยวกับผู้ทนายหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออเขาเลยแบบพูดติดต่อไปปรึกษาเขาให้เขาช่วยคุยให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นอ่ะฟลุ๊คก็ต้องไปให้ปากคำต่างๆตามหมายเรียกรู้ป่ะเขาเรียกว่าอะไรปะชีวิตโคตรซวยอ่ะเออ feel นั้นเลยเพราะว่าอะไรปะเหมือนเราลงรูปไปก็โดนด่าแล้วคลิปว่ามันลงตามทีหลังแล้วคลิปคนดูวันคืนเดียวสองล้านสามล้านสมัยนั้นนะมันขนาดไหนอ่ะแล้วมันก็โดนถล่มเละเลยโดนแจ้งความเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวหน้าหนึ่งเลยนั่นคือสิ่งที่ช่วงปิกาจูที่เจอหลายๆอย่างนะฮะทุกคนแต่แต่งปิกาจูก็ไม่ลืมที่จะใช้แป้งคาราบิวตี้นะที่เป็นข่าวโดนด่าโดนนู่นนี่ก็เพราะว่าใช้แป้งคาราบิวตี้เพราะว่ามันทำให้คนสนใจแล้วคนมองเห็นเรามากกว่าคนอื่นไงปัดแก้มนะคะวันนี้ปัดแก้มเป็นของชีนะคะทุกคน แล้วก็จะตามด้วย bronzer ปลุกใจเหมียวเหมียวนิดนึงให้หน้าเรามีความแบบมิตินิดนึง หนีบขนตานะคะ ถ้าชุดมันไม่เหมือนนะจริงๆมันไม่ใช่ผ้าเนี่ยมันเป็นผ้าไอ้ผ้าแบบบางๆกว่านี้แบบผ้าแบบอันนี้ก็สมัยใหม่เนาะเดี๋ยวนี้มันก็ดูดีขึ้นอะโปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวข้างงูหนึ่งตาลีมูที่มันนั่งตากลมจำได้หมดค่ะ ไม่รู้ว่าจะว้าวไหมอะทุกคนลุคเนี้ยแต่ก็ไม่เคยกลับมาแต่งจริงๆนะ ขนตาแบรนด์ฟลุ๊คเองนะคะทุกคนรอก่อนนะกำลังจะวางขายเร็วๆนี้ค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการผลิตกล่องเกิ่งอะไรต่างๆอยู่ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้แต่ว่าตอนนั้นนะฟลุ๊คผมสั้นมากเออจริงๆเราทุกคนใส่วิกผมสั้นประมาณ นี่เป็นอย่างนี้แปลกปะ เนี่ยทุกคนมันเป็นผมอย่างเงี้ย เหมือนทุกคนโอเคประมาณนี้ละเดี๋ยวพวกนี้ไปเปลี่ยนชุดแป๊บนึงนะคะทุกคนนะคะนี่ฟลุ๊คไปเติมหนวดมาแล้วเพราะมันบอกว่าเธอต้องเติมหนวดนิดนึงเพราะว่าตอนนั้นหนวดมันเข้มค่ะทุกคนนี่เปลี่ยนผมแล้วมันบอกว่าทำผมสวยดีกว่าเพราะแบบว่าเออเป็นการโค้ว่าแบบเออผมสวยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ห้องพี่พีมแล้วค่ะข้างหน้าห้องเหมือนเดทเลยเหมือนกับตอนที่อยู่พัมคอนโดเลยแล้ว ทุกคนคะกล้องมันแบตหมดอ่ะเอานี่ยังถ่ายได้อยู่ตรงแบบแบบหนึ่งสี่ของมึงดับหรอ
มันดับ
มันจะมีมุมนี้ด้วยมุมในห้องน้ำแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนกับลุคนี้ทุกคนว่าไงบ้างคือเมื่อกี้ไปถึงคอนโดใช่ไหมแล้วกล้องแบตหมดเฉยเลยทุกคนเป็น feel แบบว่าบีบมะนาวข้างงูกดนันตาลีมูนี่มันนั่งตากลมโปเกมอนโปเกมอนบีบมะนาวอ่ะเต้ให้เพลงหนึ่งอ่ะ อืม โอ้ นะคะทุกคนก็จบไปกับฮาโลวีนลุคแรกจะแบบเธอตัวเองนะพอดีว่าไม่มีใครอยู่เลยค่ะทำกันเองลุคแรกจบแล้วกับฮาโลวีนแบบว่าต้อนรับฮาโลวีนสองพันยี่สิบสองนะด้วยลุคตำนานที่ยังมีลมหายใจโปเกมอนในตำนานนะคะทุกคนก็โอ้ทุกคนจะแบบว่าคิดถึงโปเกมอนแล้วก็มีความทรงจำกับโปเกมอนของฟลุ๊คกะล่อนนะคะทุกคนแล้วก็ใครทันหรือยังไงก็เม้นคุยกันได้นะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ชิวๆนะถ่ายเล่นๆไม่มีอะไรมากก็ลาไปก่อนนะคะทุกคนรูปไปเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยวันที่ดูจนจบแล้วทุกคนก็เดี๋ยวไปดูกันว่าลุคที่สอง สาม สี่ ห้าปีนี้ตั้งใจไปห้าลุคไม่รู้จะทันไหมสอง สาม สี่ ห้าจะมีลุคไหนบ้างนะทุกคนก็มาดูคลิปต่อไปกันนะคะสำหรับฮาโลวีนปีนี้ค่ะ